ทดสอบทดสอบการออกเสียงคำเหล่านี้อ่ะพร้อมปะจ้าคำแรก จะเป็นอย่างหยัง Fine, like I'm fine, thanks, how about you? Yeah, fine. โอ้ยคำนี้มันไม่ยากนะ เติม d เข้าไปค่ะ Find. How do you find Phuket? I found it in the map. บ่แม่นเวลามีคนถามว่า how do you find it หรือว่า how do you find something หมายความว่า how do you feel about that topic or that thing? For example, how do you feel about Phuket? How do you feel about visiting Khon Kaen? So you can say, how do you find Khon Kaen? Did you have fun? เอะคือรู้สึกยังไงมาเที่ยวคอนแคนแล้วเป็นจังไหนจ้ะนะคะ นอกจากออกเสียงแล้วแถมประโยคให้ด้วย How do you find it? อย่าไปตอบว่า โอ้คอยไปหาพ่ออันโดยวิธีการใดบ่ใช่นะคะ And next ตัวนี้นะจะออกเสียงเหมือนสองพยางค์นะคะ File, file. อือหือ Can you give me the file by this afternoon? ขอเอกสารคืนในบ่ายได้ไหมเอาแบบรีบๆ อืม file ได้ไหมอ่ะคำต่อไปจ้ะ ควบกล้ำมาละ อืม fry <laughs> fry <laughs> เจ้าจะต้องใส่ควบกล้ำนะจ๊ะ
คันจะเอาออกมันจะเป็นการ เป็นการด่าทอใครบางคนมันไม่ได้เลยจ้ะ
อืม มันจะต้องเป็น fry fry <laughs> เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมตัว R นะคะทำปากกลมๆอ่าเกร็งลิ้นนิดนึงตอนต้นนะคะ <laughs> ฟังเบิ่งเป็นตาอย่างแท้ <laughs> เอานะ โอ๊ย สูก็เลยไปต่อไปได้ เอาไหม Fry. <laughs> Why am I laughing? Okay, fry. So fry some chips. ทอด French fries ใช่ไหมคะอ่ามีอีกคำหนึ่งใช่ไหมก็คือคำว่า fries ถ้าเราเรียก French fries เนี่ย เราจะเรียก F R I E S ใช่ไหมมันก็จะเสียงหน้ามันจะเหมือนกันนะคะ เติมข้างหลังเข้าไปนะ จากคำว่า fry ที่แปลว่าทอด ก็เป็น fries ที่แปลว่า French fries อย่าคำว่า French fries เนี่ยทุกคนอยากจะสนับสนุนให้ลองฝึกดูนะคะ พูดคำว่า French แล้วก็คำว่า fries นะคะสองคำนี้มันพูดยากอยู่นะ ถ้ามาเอามาติดกันนะคะ Can I have some French fries too? เออก็คือขอ French fries ได้ไหมนะคะ ทีนี้คำว่า French แล้วก็ fries แต่จริงๆฝอเขาพูดสั้นๆ เขาเรียกสั้นๆ เขาจะพูดแค่ fries, yeah, or sometimes chips, right, for some some parts of the world. And next คำนี้เวลาเขาจะบอกว่า ดิฉันกินข้าวผัดหมู ดิฉันจะพูดว่าอะไร I eat I love to eat fried rice อ่ะคำว่า fried เติม ed เข้าไปนะคะ เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะ หมายถึงถูกผัด <laughs> ถูกทอดถูกผัดใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นก็กลายเป็น fried rice fried rice โอเค ทุกคำออกเสียงไม่เหมือนกันสักคำเดียวนะ เมื่อกี้กีบอกว่า fine, I'm fine and find, how do you find it or file, can you give me back the file in the afternoon อ่ะควบกล้ำ fry and fries เติม s เข้าไปเป็น French fries อันสุดท้ายถูกผัด fried เป็นจังไหน <laughs> ฝึกมวนบ่จ๊ะ